หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าหลังลั่นเลย อึ๊บอืม อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นผมทำเมื่อกี้ก็คือท่ารักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับท่านผู้ชม ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะ ผมเนี่ยนอนติดเตียงท่านผู้ชมนอนติดเตียงมา สามสี่ เดือนนะครับ เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับ รักษานานมากเลยนะรักษาสารพัด วิธีนะครับเอาหมดนะครับจะดัดจะเหยียบจะทุบจะดึง จะฝังเข็มหรือจะครอบแก้วอะไรเอาหมดนะครับไม่หายครับท่านผู้ชมได้แค่บรรเทา สุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็นอนติดเตียงครับเพราะขาลีบครับขามันเล็กกว่ากันไปข้าง แล้วก็ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้หมายความว่าลุกตั้งตรงอย่างเงี้ยไม่ได้ครับถ้าหลังตรงปุ๊บมันจะปวดครับมันเหมือนกระดูกสันหลังทิ่มกันครับจึกแล้วพุ่งลงขาชาฝ่าเท้าร้อนแสบ นะครับ โอ้โห ทรมานครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับก็นอนติดเตียงอยู่สี่เดือนท่านผู้ชม จนกระทั่งหมอใหญ่ที่รักษาผมเนี่ยนะครับ เขาก็บอกไม่ไหวละสงสัยต้องผ่าตัด เดี๋ยวทำเรื่องผ่าให้นะก็อ่านรายละเอียดในการผ่าครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ไหวครับ ก็ต้องยอมครับไม่ผ่านะครับ พอไม่ผ่าก็ต้องมาทำท่าบำบัดครับซึ่งท่าบำบัดที่ผมสอนท่านผู้ชมแบบเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็ทำให้ผมกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ระยะเวลารักษาเนี่ยโอ้โหนานนะครับท่านผู้ชมผมรักษาตัวเองอยู่ประมาณ นานนะนะน่าจะหกเจ็ดเดือนได้นะครับกว่าจะ กลับมายืนได้แล้วก็กลับมาเดินได้นะครับ อ่า คราวนี้ ตอนที่ผมเป็นอ่ะผมก็ไม่รู้ไงว่ามันเกิดจากอะไรท่านผู้ชมมันก็เลยเป็นมากขึ้นครับ เพราะวันนั้นเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าอะไรครับที่ทำให้มันเป็น แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ อันนี้เสียงหวูดรถไฟ สิ่งที่มันทำให้เป็นได้เนี่ยก็เพราะว่า มันเกิดจากหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท มันก็เลยเป็นครับท่านผู้ชม หลายคนไม่รู้นะครับอ่ะฟังนะครับคือกระดูกคนเรามีหลายข้อนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็นี่แต่ละข้อมันก็จะมีวุ้นรองไว้ครับไอ้วุ้นตัวนี้เป็นหมอนรองกระดูกครับเขาเรียกหมอนรองกระดูกลักษณะมันเป็นวุ้นนะครับมันจะทำให้กระดูกสันหลังเราไม่ชนกันครับ ทำให้กระหลังเราโค้งงอได้นะมันอยู่ตรงกลางเลยครับมันเป็นวุ้น คราวนี้มันนะ ชอบไหลออกมาครับ มันจะไหลออกมาสองแบบนะครับแบบปิ้น กับแบบไหลไปทั้งยวงนะครับแบบปิ้นเนี่ยนิดเดียวนะนะมันออกมาปิ้นมานิดเดียวครับไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ตามจะเห็นมันปิ้นมานิดเดียวครับกระดูกผิดรูปนิดเดียวแล้วจะมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้าอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้รักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณเดือนสองเดือนหายเลยครับไม่ต้องรักไม่ต้องเสียเงินนะครับไม่ต้องเดินทางไปรักษาไกลครับทำท่าผมอยู่บ้านเนี่ยหายเลยเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดตอนท้ายให้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับ วันนี้ต้องฟังก่อนว่ามันเป็นได้เพราะอะไรนะครับ ปิ้นรักษาง่ายแต่ถ้าเกิดไหลไปทั้งยวงรักษายากครับลักษณะของผมคือไหลออกไปทั้งยวงนะครับก็คือไหลออกไปเลยครับบืด มองไม่เห็นหมอนรองกระดูกครับทำฟิล์มเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ยังไงก็ไม่เห็นเหมือนมันสลายไปแต่จริงมันไม่ได้ไปไหนนะครับ กระดูกมันชิดติดกันครับแล้วตัวมันก็ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับ กลับไม่ได้ครับเพราะกระดูกปิดกันนะครับ ทีนี้พอมันทับเส้นเลือดประสาทจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันทับเส้นเลือด เลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงขาครับ เกิดอาการชาครับเหมือนเราเอามือเนี่ยบีบข้อมือตัวเองนานๆครับมันจะชาที่มือนั่นแหละครับคือเลือดไปเลี้ยงน้อย พอไปเลี้ยงน้อยมากๆมันก็ชาขึ้นชาขึ้นแสบร้อนชาแสบร้อนชานะครับ ขาก็จะเล็กลงครับเล็กลงเล็กลงไปข้างหนึ่ง จะสังเกตได้เลยว่าขาจะเล็กลงถ้าเป็นหนักแล้วนะครับ ยิ่งถ้าไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะโอ้โหมันจะดำดิ่งไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้มันทับเส้นเลือดเสร็จมันทับเส้นประสาทด้วยครับเส้นประสาทก็จะปวดในแก้มก้น ปวดในสะบักบางคนก็เรียกว่าสะบักเพชร จมบางคนก็เรียกสะโพกหนีบเส้นประสาท ก็หลายอย่างที่เรียกกันไปนะครับแต่สุดท้ายคือหมอนรองกระดูกเนี่ยไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ อาการก็จะทวีความรุนแรงขึ้นครับปวดสะโพกครับร้าวลงขาขยับไม่ได้ครับ เดินไปประมาณ สี่ ห้า ก้าวต้องนั่งแล้วครับเพราะมันปวดมากครับต้องนั่งลงนะครับ พอเป็นหนักๆเข้าเนี่ยจะเดินไม่ไหวนะครับจะต้องนั่งแล้วพอลุกขึ้นยืนปวด บางคนก็สลับกันครับนั่งปวดยืนไม่ปวดบางคนยืนปวดนั่งไม่ปวดแล้วแต่แล้วแต่โชคชะตานะครับ พอนี้เป็นมากๆเข้าอ่ะเอาละเว้ยนั่งก็เริ่มจะทรมานแล้วนั่งก็ต้องบิดไปบิดมาทำงานก็ไม่ได้แล้วแบบรู้สึก หงุดหงิดใจนะครับ หนักเข้าหนักเข้าร้องโอดโอยครับซื้อยาอะไรมากินก็ไม่หายนะครับรักษายังไงก็ไม่หายแล้วถ้าเกิดเผลอนะ เผลอไปรักษาผิดทางไม่รู้ไงไปให้เขานวดให้เขาเหยียบให้เขาดัด เป็นหนักขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับมันจะดีตอนไปทำครับ แต่หลังจากไปทำมาแล้วนะกลับมาบ้านประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมันจะหนักขึ้นครับหนักหนักหนักขึ้น ใครไม่รู้ไปซ้ำอีกครั้งที่สองที่สามยิ่งหนักลงไปอีกนะครับจะดีตอนทำทรมานตอนกลับมาอยู่บ้านนะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้ พออาการมากขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรมันก็ทวีความรุนแรงทวีความรุนแรงจนกระทั่งเราเนี่ยไม่สามารถนั่งได้ครับต้องนอนครับนอนแล้วรู้สึกดีครับพอลุกขึ้นมานั่งก็ปวดอีกโอ๊ย บางคนนอนอยู่ยังลุกขึ้นไม่ได้นะต้องแซะตัวเองขึ้นมานะครับนอนแล้วมันบิดแล้วมันโหมันปวดกระดูกครับปวดกระดูกปวดส้นเส้นเอ็นปวดปวดไปหมดเลยครับตั้งแต่ช่วงล่างลงไปนะครับ โคตรทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะครับใครไม่เป็นไม่รู้นะครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นได้จากอะไรมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าเรานั่งนานยืนนานนะคุณผู้ชม นั่งนานครับวันหนึ่งนั่งประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงติดต่อกันระยะเวลาสักห้าปี ถึงสิบปียังไงก็เป็นครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับบางคนก็ยืนนานเกินครับยืนโคตรนานเลยวันยืน เจ็ดแปด ชั่วโมงติดต่อกันสักห้าปีถึงเจ็ดปีนะเป็นครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนี่คือสาเหตุหลักๆคือนั่งนานยืนนานนะครับ ก้มไปยกของหนักบ่อยๆอันนี้ก็เป็นได้นะครับก้มบ่อยๆก้มบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ทุกๆวันนะเป็นนะครับ เป็นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีอาชีพนั่งนานยืนนานนะเราต้องสังเกตตัวเองดูนะครับยืนนานก็อาจจะเป็นพวกพนักงานในโรงงานพนักงานในห้างใช่ไหมช่างตัดผมแม่ค้าตามตลาดนัดขายของยืนนานพ่อค้าอาหารตามสั่ง พวกนี้ยืนนานนะครับ นั่งนานก็พวกพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่ อะไรพวกนี้นะครับรถตู้รถไฟอะไรกระทั่งนะครับ พวกนี้นั่งนานเป็นนะครับนั่งในออฟฟิศนานๆเนี่ยนั่งทำงานทั้งวันนั่งเย็บผ้านานๆเนี่ยนะครับเอาเลยครับไม่นานมันจะออกอาการแล้วก็เป็นนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองนะครับอย่านั่งหลังค่อมอย่ายืนนานเกินสลับกันไปสลับกันมาครับนั่งนานก็มายืนบ้างยืนนานก็มานั่งบ้างสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาอย่างนี้จะเป็นยากขึ้นนะครับ เป็นยากขึ้น อ่ะ อุบัติเหตุครับเป็นในครั้งเดียวได้เลยเช่นตกจากที่สูงนะครับรถล้มรถคว่ำเล่นกีฬาผิดประเภทพวกนี้เป็นได้เลยนะครับอุบัติเหตุนะครับ เอี้ยวตัวแบบรวดเร็วครับปุ๊บไปเลยนะครับบางคนก็ไม่ได้เป็นอะไรเสือกไปนวดครับนวดแล้วให้เขาดงเขาดัดอีท่าไหนไม่รู้กลับ เป็นเลยนะครับนี่ก็ถือว่าโชคร้ายนะครับแต่ที่โชคร้ายนั่นก็คือการไอและจามครับท่านผู้ชม ไอและจามเอาฟังไม่ผิดครับไอหรือจามแรงๆส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้โคตรโชคร้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับอ่ะคราวนี้ท่านผู้ชมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้มันเป็นนะครับนั่งนานยืนนานยกของหนักบ่อยๆเกิดการกระแทก ระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับไม่งั้นเป็นแน่นะครับอ่ะคราวนี้ก็มาถึงการรักษาละนะ วิธีรักษาที่ผมให้ทำท่ายืนเมื่อกี้นี้ก็เพราะว่าให้กระดูกมันยืดออกจากกันครับในเมื่อหมอนรองกระดูกมันกลับไม่ได้ใช่ไหมเราต้องยืดออกครับกรึบเพื่อให้มันกลับ และวิธียืดกระดูกออกนั้นก็คือท่าที่ผมทำเมื่อกี้นะครับแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมจะทำท่านอนทำให้ดูก่อนห้าท่าเพราะว่ามันจะมีผู้ชมหลายคนนะครับที่เป็นที่เป็นหนักถึงติดเตียงละไม่สามารถลุกขึ้นมาทำได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องทำท่านอนห้าท่าก่อน ให้ทุกคนให้ท่านผู้ชมนั้นลุกขึ้นมาได้ก่อนพอลุกขึ้นมาได้เสร็จต้องรีบทำท่ายืนครับท่าที่หก นะฮะถึงจะหายนะครับเพราะฉะนั้นดูท่านอนทำแล้วคนที่ไม่เป็นทำได้ไหมได้ครับท่านอนทำถ้าคุณไม่เป็นคุณก็ คุณยังไม่ติดเตียงพูดผิดถ้าคุณ เป็นแต่ยังไม่ติดเตียงคุณทำได้มันก็หายได้เหมือนกันท่านอนทำนะครับแล้วก็ง่ายกว่าท่ายืนทำเยอะนะครับไปชมท่านอนทำห้าท่าครับ เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ จะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับนะประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่านั่นแหละครับนี่คือท่านอนทำห้าท่านะครับทำตามทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับสี่เวลาท่านจะมีอาการดีขึ้นดีขึ้นก่อนนอนทำดีมากมันจะนอนหลับสบายนะครับอ่ะคราวนี้เป็นท่ารักษาละท่ารักษาที่ดีที่สุดคือท่ายืนนะครับท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับท่ายืนนะ อ่าผมจะยืนอ้าขา สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับจากนั้นให้ใช้มือครับหันเข้าหากันอย่าหันออกนะครับหันเข้าหากันนะครับจากนั้นเลื่อนลงมาครับเอาสันในมือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างนะครับ อ่ะแล้วก็ขยุ่มเกงไว้หรือไม่ขยุ่มก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับจากนั้นให้ย่อเข่าไว้ครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับเห็นไหมแขนทั้งสองข้างจะแข็งโป๊กเลยนะ แนบลำตัวแรกๆทำนะแขนมันจะไม่ตรงนะครับก็ทำแบบงอๆไปก่อนครับพอมันตรงนี้เสร็จปุ๊บให้ก้มไปครับเข่าก็ตึงสองข้างเห็นไหมแขนก็แนบลำตัวเข่าตึงทั้งสองข้างอ้าออกนะครับแขนแนบลำตัวแล้วก็โยกมาอย่างนี้ครับ โยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับโยกไปเวลาโยกเนี่ยให้แขนผลักตัวเองไปด้วยนะครับโยกแล้วแขนก็ผลักตัวเองไปด้วยนะครับให้กระดูกสันหลังมันยืดออกนะครับ อย่าลืมนะครับแขนต้องตรงนะครับ เนี่ยทำนี้ครับสามสิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้ากระดูกสันหลังเคลื่อนเมื่อไหร่มันจะดังกรึบครับจะโล่งเลยครับดังกรึบปุ๊บมันจะโล่งครับเวลาเราทำเสร็จเราก็ย่อเข่าครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้น <coughs> ทำอย่างนี้ครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน สี่เวลารอบละสามสิบครั้งได้ทำไม่ไหวก็รอบละสิบห้าครั้งก็ได้ครับทำเยอะๆทำบ่อยๆ นะครับทำจนกว่าจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อน ดังกรึบเมื่อไหร่คุณจะหายคุณจะโล่งนะครับ อุปสรรคครั้งในการทำแรกนะครับคือแขนทุกคนจะงออย่างนี้ครับพอก้มไปปุ๊บเฮ้ยทำไมแขนไม่ตรงเหมือนอาจารย์เลยวะ แขนเราเข้าไปไม่ได้เหมือนกันครับผมทำใหม่ๆแขนของผมก็เข้าไม่ได้ครับ มันก็ต้องฝึกครับฝึกยังไงก็ฝึกแบบนี้นะครับฝึกไปเรื่อยๆครับ ฝึกแบบงอๆนะครับสามสิบครั้งทำทุกวันครับเวลาทำเพ่งไว้ที่แขนนะครับพยายามเพ่งไว้ที่แขนว่าแขนฉันต้องตรง แขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแล้วก็ฝึกไปครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละสิบห้าครั้งรอบละยี่สิบ สามสิบแล้วแต่แต่คุณจะต้องฝึกให้แขนตรงให้ได้ภายในหนึ่งเดือนครับพอคุณทำทุกวันทรมานมากเลยนะ แขนจะเริ่มตรงเองครับ เนี่ยครับมันจะตรงแนบลำตัวเลยเห็นไหมพอมันแนบลำตัวมันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วครับคุณก็สามารถที่จะดันกระดูกออกได้นะครับอ่าสันหลังมันจะยืดออก นะครับพยายามทำแรงๆนะครับไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่หลุดนะครับแต่เจ็บอะเจ็บแน่ครับทุกคนต้องเจ็บ เนี่ยครับมันก็จะโล่งครับมันก็โคตรโล่งเลยนะฮะผมรู้สึกสบายตัวโล่งเลยนะครับอ่ะคราวนี้มาคุยรายละเอียดกันนะครับ คือท่าที่ผมให้ท่านผู้ชมทำเนี่ย มันยากมาก แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมไปทำให้หมอที่รักษาท่านผู้ชมดูนะเขาจะห้ามเลยห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นการก้มเขาห้ามก้มอยู่แล้วหมอพูดถูกครับห้ามก้มนะครับแต่ในลักษณะที่ผมก้มเนี่ยมันจะมีแขนนะครับเป็นตัวดันนะดันกระดูกให้เรายืดออกอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดท่านผู้ชมทำไปแล้วแขนงอแบบเนี้ย มันจะยังไม่รักษาตัวเองครับมันจะเป็นการฝึกเพราะฉะนั้นมันจะเกิดอาการเจ็บปวดมากขึ้นในระยะเริ่มต้น ฟังไม่ผิดครับมันจะเจ็บปวดมากขึ้นในระยะเริ่มต้นพอทำปุ๊บจะรู้สึกเจ็บปวดจริงๆเนี่ยมากขึ้นเป็นสองเท่าเหมือนกับผิดทาง เหมือนกับมาผิดทางเลยเหมือนกับซ้ำให้เป็นมากขึ้น แรกๆก็เป็นอย่างนั้นนะครับ อดทนครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องฝ่าช่วงแรกไว้ให้ได้ความเจ็บปวดฝ่าช่วงนั้นไปให้ได้จนกว่าท่านผู้ชมจะทำแขนตรงพอท่านผู้ชมทำแขนตรงได้ปุ๊บมันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาครับมันจะเห็นผลเลยคราวนี้มันจะเห็นผลเลยว่าเรา นอนหลับง่ายขึ้นไม่ทรมาน นะครับไม่ต้องกินยาแล้ว อาการเจ็บปวดทรมานเบาบางลงและค่อยๆดีขึ้น อาการสุดท้าย ก็คืออาการชา ใครที่ทำมาจนถึงตอนนี้แล้วนะอาการเจ็บปวดหายเดินได้ดีขึ้นแต่ชายังไม่หายไม่ต้องตกใจนะครับอาการชาคืออาการสุดท้ายนะครับตอนสุดท้ายสุดมันจะชาที่ปลายนิ้วเท้าครับมันจะชาอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วไม่นานก็หายนะครับ <coughs> ฝึกไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมอย่าลืมอย่างที่ผมพูดนะครับแรกนะจะเจ็บปวดทรมานเหมือนโอ้โหเหมือนมาผิดทางอะสองสามเท่าให้อดทนนะฝึกจนแขนตรงให้ได้ แต่แขนตรงเมื่อไหร่จะเห็นผลเลยครับในเดือนที่สองที่สามเพราะฉะนั้นอะไรเพราะฉะนั้นหนึ่งเราจะต้องฝึกให้แขนตรงครับข้อที่หนึ่งฝึกให้แขนตรง นะฮะประมาณหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนแขนจะเริ่มตรง สองอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งเพราะอะไรถ้าเราเกร็งเรากั้นกระดูกเราจะไม่ลั่น มันจะล็อกติดเลยครับมันไม่ดันไม่ลั่นผมเกร็งไว้เนี่ยดึงไงก็ไม่ลั่นหักไงก็ไม่ลั่นถ้าผมไม่เกร็งไม่กั้นนะครับ ดังทุกข้อเห็นไหมเหมือนกันครับอย่าเกร็งอย่ากั้นเพื่อให้กระดูกสันหลังเรานั้นยืดออกครับกรึบถ้ามันยืดออกกรึบมันโล่งปุ๊บมันก็จะหมอนรองกระดูกที่มันกลับไม่ได้มาทับเส้นเลือดประสาทมันจะไหลกลับที่เดิมครับที่มันทับเส้นเลือดเส้นประสาทอยู่นะ กระดูกอ้าออกครับกรึบมันก็จะไหลกลับที่เดิมครับคลายเส้นเลือดเส้นประสาทหายเลยนะครับ อ่าอย่าเกร็งอย่ากั้นข้อที่สองนะข้อที่สามทำแรงๆทำแรงๆครับโยกแรงๆ แต่คุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าคุณผ่านข้อหนึ่งข้อสองแล้วก็คือคุณแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วคุณทำข้อที่สามได้เลยคือทำแรงๆนะครับ ใส่น้ำหนักให้แรงที่สุดครับเพราะถ้ามันไม่มีแรงไม่ออกนะครับคือเราจะงัดกระดูกออกอ่ะเห็นไหมเราจะงัดกระดูกออกอ่ะแล้วอืดอืดอืดมันก็ไม่ออกครับมันต้องบึกเงี้ยครับมันถึงจะออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับมันไม่ต้องกลัวเจ็บคุณไม่มีอะไรจะเสียเชื่อผมในชีวิตของคุณถ้าคุณเป็นโรคนี้จนถึงขั้นนี้นะ คุณไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณต้องสู้ครับคุณต้อง แลกกับมันนะความเจ็บปวดแค่นี้ สบายครับเราต้องทนได้เราต้องกลับมามีชีวิตเหมือนเหมือนเดิมได้นะครับอย่าเพิ่งไปท้อนะ อ่ะมาถึงตรงนี้ถ้าใครท้อใครถอยนะครับโอ้โหทรมานเป็นแล้วแม่งหงุดหงิดทำงานไม่ได้โอ้โหใครมาพูดอะไรก็หงุดหงิดขนาดคนที่รักถามว่าเป็นไงบ้างยังหงุดหงิดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นโรคที่มัน ร่างกายด้วยเอาจิตใจเราด้วยทำให้เราแย่นะครับเพราะฉะนั้นต้อง ต้องเพิ่มพลังใจให้ตัวเองนะครับการที่จะหากำลังใจให้ตัวเองนั่นก็คือการดูคลิปผมนะครับฟังผมพูดบ่อยๆท่านก็จะมีกำลังใจนะครับหรือท่านไม่ไม่ไม่แน่ใจใช่ไหมท่านก็อ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ใต้คลิปนี้จะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะเขาจะมาลงคอมเมนต์ดีๆให้ครับเราอ่านเลยครับเราจะมีพลังใจนะครับว่าเราอยากจะหายเหมือนเขาอยากจะดีเหมือนเขานะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายแล้วมาลงคอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าคอมเมนต์ท่านนั้นมีพลังครับคอมเมนต์ของทุกๆท่านที่มาลงให้มีพลังครับอ่านแล้วแม่งโคตรมีพลังอยากจะหายนะครับโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่ ทรมานครับ ทรมานมากผมเรียกมันเลยครับไอ้หมอนรกทับเส้น <laughs> เพราะมัน มันเหมือนตกนรกจริงๆนะครับ นั่งก็โอยนอนก็โอยบิดนิดเดียวก็โอยเดินก็โอยมันโอยตลอดมันเจ็บมันปวดนะครับ ทุกวินาทีอ่ะหายใจเข้าออกแม่งมันจะเจ็บจะปวดอยู่เรื่อยครับมันเหมือนกับ มีอะไร บางอย่างจะเข้าไป หากระดูกคุณกล้ามเนื้อคุณแล้วฉีกออกมันออกมาอะไรเงี้ยนะโอ้โหมันทรมานครับใครไม่เป็นไม่รู้นะโอ้ยโอ้ทรมานบางคนก็ทนไม่ไหวฆ่าตัวตายไปเลยนะครับก็มีนะครับอ่านข่าวดีๆจะเจอนะครับ เป็นโรคแล้วก็รักษาไม่หายนะครับคนดังก็มีนะบางคนก็ยอมปลิดชีพตัวเองไปเพราะว่าทำไงก็ไม่หายสักทีนะก็ โอ้ไม่น่าครับน่าเสียดายนะถ้าเจอคลิปผมผม ผมโชคดีมากคุณจะกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนผมอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมช่วยแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อไปส่งไปยังผู้ป่วยหลายๆคนที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอนะครับพอเขาเห็นคลิปผมเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมท่านผู้ชมก็ได้บุญผมก็ได้บุญครับช่วยกันแชร์หน่อยนะครับใครที่ชอบรายการนะครับสามารถสนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ YouTube กดรูปหัวใจครับกดปุ่มขอบคุณนะครับส่งคอมเมนต์มาให้ผมได้นะครับสี่สิบบาทขึ้นไปนะครับใน YouTube นะครับส่วนเลขที่บัญชีนี้แล้วแต่เลยครับท่านผู้ชมจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ครับเพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยครับที่เห็นรายการดีๆของผมนั่นนะครับใครที่อยากจะตอบแทนผมนะครับทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายก็ตามหมายที่บัญชีนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับผมนะ เอาละครับมาถึงตรงนี้ก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมต้องอดทนในการฝึกทนท่านี้นะครับ ต้องอดทนมากๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับแรกๆก็ทรมานนะครับต้องฝึกฝึกฝึกนะครับเอาท่านอนก่อนก็ได้ครับท่านอนห้าท่าเนี่ยเอาให้มันได้นะครับมันก็จะเบาบางแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะหายให้มันเร็ววันหรือว่าเห็นผลได้ดีขึ้นก็คือทำท่ายืนให้ได้นะครับทำให้ได้นะครับแล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกโล่งนะครับรู้สึกว่าเออฉันดีขึ้นว่ะฉันกลับมามีชีวิตใหม่ละฉันจะทำงานได้เต็มที่ นะครับเพราะบางคนเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับแล้วก็มาเปิดป่วยแบบเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้นะท่านผู้ชมคนที่เป็นโรคนี้มันทรมานนะครับ จะทำงานเหมือนเดิมก็ไม่ได้บางคนก็ต้องลาออกจากงานไปเลยนะครับแล้วคนภายนอกเขาก็ไม่รู้นะว่าเราเป็นอะไรเพราะไม่มีบาดแผลไม่มีหายเลยนะครับมันเป็นภายในนะครับบางทีเราเดินสมมติไปเดินส่งเอกสารหรือว่าทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเห็นหมั่นไส้ไอ้หาแค่นี้มึงอะไรออซ้อว่าแม่งอะไรประมาณนี้ทำให้เราหงุดหงิดมากขึ้นเพราะเขาไม่ได้ใช่เรานะครับว่ามันทรมานขนาดไหนนะครับทุกย่างก้าวของเรามันคือความเจ็บปวดนะท่านผู้ชม ทุกการขยับเขยื้อนของเรามันคือความเจ็บปวดหลายๆคนเขาไม่รู้นะครับ ทรมานจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับเป็น อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อใจนะครับฟังผมดูคลิปผมแล้วลองทำตาม ผมว่าท่านผู้ชมกลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมครับ กลับมาออกกำลังกายได้ทำงานที่ตัวเองชอบได้แล้วก็ระมัดระวัง มากขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับ ขยันทำทุกวันอย่าขี้เกียจทำนะอย่าท้อถอยอย่าไปบอกโอ้วันนี้ทำเจ็บไม่เอาแล้วไม่ทำไม่ครับ คุณอยากหายคุณต้องลุยครับ สู้กับมันเจ็บก็ต้องทนนะครับเอาให้ได้ครับเอาให้หายให้ได้แล้วคุณจะต้องมาขอบคุณผมแล้วขอบคุณจริงๆนะครับคุณจ่าขอบคุณมากๆให้ชีวิตผมนั่นแหละสิ่งที่ผมอยากได้ยินนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นรักษาได้ด้วยตัวเองครับรักษาได้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมาช่วยไม่ต้องกินยาทำเองได้เลยหายแน่นอนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ